สวัสดีครับ
ครับผมเอ็กซ์ครับอาจารย์
เอ็กจากไหนครับ
อยุธยาครับ
ยุทธยา อ้าวว่าไปมีอะไรถามครับ
ตรงตรงๆเลยหลวงปู่ดูเนี่ยอาจารย์มองว่าสุดเพดานยังครับ
หลวงปู่ดูสุดเพดานยัง
ใช่เพราะแรงมากแรงมากแรงมาก
ยัง ยัง คืออย่างนี้
ยังอีกเหรอครับเนี่ย
คืออย่างนี้หลวงปู่ดูเนี่ยผมต้องบอกก่อนว่า ในสมัยผมเล่นพระใหม่ๆเนี่ย หลวงปู่ดูเนี่ยเป็นพระเขาเรียกว่าพระใหม่ เหรียญเศรษฐีเหรียญเปิดโลกเนี่ยสร้างในปีสามกว่า
ครับ
เป็นพระใหม่ ซึ่งซึ่งพวกเซียนพระในอดีตเนี่ยไม่ค่อยเล่นกัน แต่แต่ มีกลุ่มคนสะสมตั้งแต่ในสมัยนั้นแล้วเมื่อปีสี่กว่าเนี่ยสี่กว่ากว่า สี่กว่ากว่าห้ากว่ากว่าเนี่ยเริ่มมีคนสะสมเยอะแล้ว แต่ไม่หวือหวาเท่าปัจจุบัน ถามว่าทำไมในอดีตไม่หวือหวาเพราะว่ามันไม่มีสื่อที่จะประชาสัมพันธ์ว่าหลวงปู่ดูมีความเป็นมาอย่างไร ปัจจุบันนี้เราต้องบอกว่าเราต้องยอมรับว่าในสายของหลวงปู่ดูเนี่ย
อืม
ถามว่าทำไมวันนี้แรงมากเพราะว่า กลับไปคำถามก่อน สายสายก่อนหน้านี้ที่บอกว่าทำไมปู่ศรีถึงเป็นเป็นยังไงใช่ไหม หลวงปู่ดูเนี่ยเขามี เขามีเขาเรียกว่าอ่าสายตรงคนเล่นในสายเนี่ยเขาไม่ได้ขายแพงอย่างเดียวเขาซื้อแพงด้วย อ่าเขาซื้อแพงด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เกิดอะไรมันก็เกิด แรงกระเพื่อมว่าเวลาเขาซื้อแพงน่ะ เวลาเขาซื้อแพงแล้วเนี่ย เขาไม่ขายด้วยและเขาซื้อองค์ที่สวยแสดงว่าสายเขาแข็งแรง และหลวงปู่ดูเนี่ยเขามีการเผยแพร่บารมีออกสื่อช่องทางต่างๆกลุ่มหลวงปู่ดูเนี่ยแข็งมากเช่นมันจะมีช่องหลวงปู่ดู Channel เลย อ่ะที่วัดมีพิพิธภัณฑ์มีการไปทำบุญมีออกว่าวันนี้มีทำบุญให้หลวงปู่ดูอย่างเช่นล่าสุดเนี่ยอ่าผมติดตามรุ่น รุ่นพี่คนมีสายเข้า
ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไรคุยได้เลยครับไม่เป็นไรครับ
สายเข้า อ่ะ อ่ามี อ่ารุ่นพี่คนหนึ่งที่อ่าชื่ออ่าท่านเป็นนักธุรกิจด้วยนะพี่ต๊อดปิติภิรมย์ภักดี
อ๋อโอเคครับเราก็สแกนโอเค
อ่ะคนเนี้ยคนเนี้ยเขาใช้ชื่อคำว่าต๊อดวัดสแกเลยนะ
อ่าครับครับ
เออเพราะอะไรเพราะเขาศรัทธาในหลวงปู่ดู แล้วพอคนที่มีชื่อเสียงแล้วมีคนที่เป็นนักธุรกิจความมั่นคงมันเกิดอะไร มันเกิด มันเกิด value ที่ที่ต้องบอกว่ามันมันมั่นคงอ่ะพอมันมั่นคงปุ๊บเนี่ยเฮ้ยคนนี้ยังเล่นเลยคนนี้ยังใช้เลยคนนี้ยังสะสมเลยมันเกิดการซื้อขายเกิดความอยากได้มันมันถูกสร้าง ถูกสร้างความอยากได้เกิดขึ้น เวลาอยากได้ทุกครั้งของการอยากได้มูลค่ามันเพิ่มนะครับ เพราะว่าวันนี้เนี่ยเราต้องบอกว่าพระเครื่องมันไม่ได้สิ่งที่สามารถทำขึ้นมาได้ตลอดเวลา มันมีจำนวนเท่าเดิม แต่ความต้องการของคนมันมากขึ้นนะครับอ่า supply เท่าเดิม แต่ demand เพิ่ม แน่นอนมันต้องเพิ่มขึ้น
อาจารย์
เพราะนั้นเนี่ย
นะ
วันนี้ผมว่าไม่สุดครับยังไม่สุด
จะถึงถึงพอหลวงปู่ทิมไหม
ผมว่าวันหนึ่งถึง แต่ว่าต้องใช้เวลานะ เพราะว่าเราอย่าลืมว่าหลวงปู่ทิมกับหลวงปู่ดูเนี่ยสร้างพระต่างวาระกัน
อืม ครับ
อ่าเพราะหลวงปู่ดูเนี่ยสร้างพระยุคแรกๆปีสองกว่า ถูกไหมแต่หลวงปู่ทิมสร้างพระแรกๆปีศูนย์กว่า
อื
ช่วงเวลามันต่างกันอ่ะ
ม ครับครับ
ถามว่าในอนาคตจะเท่าปู่ทิมไหมผมว่าเป็นบางรุ่น เพราะว่า option ของหลวงปู่ทิมเนี่ยหลวงปู่ทิมเนี่ยเขามีรูปแบบที่สวยงามและเป็นเอกลักษณ์นึกออกไหมแต่หลวงปู่ดูเนี่ยต้องต้องเราต้องบอกอย่างหนึ่งว่าหลวงปู่ดูมันมีมันยังมีบางรุ่นที่อ่าเข้าใจยาก
ครับ
อย่างเช่นเนื้อผงเนื้อช็อกเนี่ยผมบอกเลยผมเข้าใจน้อยมาก ผมจะไปเล่นเป็นเฉพาะเหรียญอะไรเงี้ยอ่า
อืม
อันนี้สำคัญ อันนี้ก็ต้องฝากถึงสายสายในหลวงปู่ดูนะ ว่า
ครับ
อ่าอาจจะต้องตีกรอบ ตีกรอบว่ารุ่นนี้อ่าหาข้อมูลชัดเจนมาว่าไอ้รุ่นนี้มันเป็นแบบนี้นะ และมีการทำการการความรู้การสอนการอ่าการดูการวิเคราะห์ให้เข้าใจได้ง่ายขึ้น มีข้อมูลที่เพิ่มขึ้น แน่นอนราคามันจะไปอีก
อืม
ครับผม ครับผม
โอเคโอเคขอบคุณมากอาจารย์ขออีกอย่างได้ไหม
ดีไหมดีไหมคำถามดีคำตอบดีไหม
ขอดีมากขออีกอีกข้อหนึ่งอาจารย์
ได้ได้
เอ่อคุกเข่าพ่อแดงเก็บได้ไหมครับ
คุได้สิคุกเข่าพ่อแดงเนี่ยชัดเจนอยู่แล้วคุกเข่าพ่อแดงเนี่ยคืออย่างนี้ผมบอกให้เลยว่าสายสายหลวงพ่อแดงเนี่ยเป็นสายที่ค่อนข้างจะอ่ามีความมีเสถียรภาพในในสายไม่ถูกกดไม่ถูก control โดยคนหนึ่งคนใด สายไหนก็แล้วแต่ที่มีเสถียรภาพในในเป็นของตัวเองเนี่ยมันจะไม่ค่อยมีปัญหา สายไหนที่ไม่มีการทะเลาะเบาะแว้งกันบ่อยๆเนี่ยผมบอกให้เลยสายนั้นจะมั่นคง
อ่าโอเคได้ครับอาจารย์ขอบคุณมากครับอาจารย์
ครับผม ครับขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดี ครับครับสวัสดีครับครับ
แท็ก สถาบันการันตี และประเมินมูลค่าวัตถุมงคลแห่งประเทศไทย ชำนาญการ มาตรฐาน ยุติธรรม